ชุดนี้ปี 2015 นะครับ ติดตามหน้าเฟซได้นะครับ เราจะไลฟ์สด ตอน 11 โมงนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดปี 2015 นะครับตัวนี้จะเป็นพิงฟอย ตอกปี 2015 นะครับตัวนี้เป็นพิงฟอยนะครับตอกปี 2015 นั่นนะครับตอกปี 2015 ตัวนี้ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับ อันนี้จะเป็นงานอินเดียนะครับ Made in อินเดียนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ เพนเทล่าครับนี่ครับตัวนี้นะครับ ทุกตัวก็เหมือนเดิมครับเปิดจากกระสอบครับเปิดจากกระสอบนะครับ แล้วเราก็จะมีออกจำหน่ายนะครับก็คือจะออกขายไลฟ์สดหน้าเฟซนะครับ อันนี้ป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอปี 2015 นะครับป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอ เราจะติดตามชมได้ครับตอน 11 โมงนะครับ 11 โมง อันนี้ก็สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวสกรีนหน้าอย่างเดียว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลายสวยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอนะครับ ป้ายปั๊มคอนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอ ตัวนี้จะสกรีนหน้าอย่างเดียวเหมือนกันนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวเหมือนกันตัวนี้จะเป็นเนวาน่านะครับเนวาน่านะครับอันนี้ก็ตอกปีนะครับตัวนี้ตอกปีนะครับ เนวาน่าตัวนี้นะครับ นี่ครับเนวาน่านะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้กันมาตัวนี้ครับ One Nation นะครับ อันนี้ก็ตอกปีนะครับตอกปีนะครับ One Nation ตัวนี้ก็ลายสวยนะครับ ทุกตัวเราเปิดออกจากกระสอบนะครับทุกตัวนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดปี 2005 นะครับป้ายคอป้ายกิวเด้นนะครับป้ายคอป้ายกิวเด้นนะครับ ป้ายคอป้ายกิวเด้นนะครับ Made in Honduras นะครับ Made in Honduras นะครับตัวนี้นะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ One Nation นะครับ Made in Honduras สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวต่อไปเป็น OVP ครับ ตัวต่อไปนะครับโปเกมอนนะครับ โปเกมอน ตัวนี้สภาพก็สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะครับแล้วก็มีข้างนะครับ ตัวนี้จะมีข้างนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ นี่นะครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ตัวนี้ป้ายคอจะเป็นปี 2016 นะครับตัวนี้จะเป็นปี 2016 นะครับ ตัวนี้นะครับโปเกมอนตัวนี้นะครับ จะเป็นปี 2016 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ACDC ตัวนี้มีข้างนะครับมีข้างนะครับ ACDC ACDC ตัวนี้มีข้างนะครับ อันนี้จะเป็นป้ายนี่นะครับ เป็นป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับปี 2015 นะครับป้ายคอปี 2015 นะครับ ตัวนี้นะครับ ACDC นะครับจะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับตัวต่อไปก็ ACDC นะครับตัวต่อไปก็ ACDC นะครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้จะดำสนิทนะครับ จะดำสนิทครับ ACDC ตัวนี้จะมีสกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้สกรีนหน้าหลังนะครับปลายคอไม่มีนะครับโดนตัดนะครับปลายคอโดนตัดนะครับตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลัง นี่นะครับเป็นงานทัวร์นะครับเป็นงานทัวร์ เป็นงานทัวร์ 2015 นะครับ นะครับเป็นงานทัวร์ 2015 นะครับ จะเป็นงานทัวร์ 2015 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปตัวนี้นะครับ Lord of the Ring นะครับป้ายคอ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 ครับ Lord of the Ring นะครับ Lord of the Ring นะครับ ตัวนี้ก็ดำสนิทนะครับสายหนังนะครับสายหนังอันนี้ Lord of the Ring ป้ายคอนะครับปี 2015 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 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าหน้าหลังนะครับขออภัยนะครับสกรีนหน้าหลังครับ Lord of the Ring สกรีนหน้าหลังครับ หน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ แล้วก็จะมีที่แขนนะครับ Lord of the Ring นะครับ สกรีนแขนนะครับ นะครับ สกรีนที่แขนด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็ นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายคอเนี่ยนะครับ ป้ายคอนะครับ M and O นะครับ M and O นะครับ M and O นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้เราก็เปิดจากกระสอบนะครับเปิดจากกระสอบนะครับเปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับมีแต่หน้านะครับไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้าไม่มีหลังครับ ตัวนี้ก็ตอกปีนะครับนี่ครับแต่จะจางหน่อยนะครับตัวนี้ตอกปีแต่จะจางหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอกปีแต่จะจางหน่อยนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอจะเป็นป้ายเดลต้านะครับป้ายคอจะเป็นป้ายเดลต้านะครับ ป้ายคอจะเป็นป้ายเดลต้านะครับตัวนี้จะเป็นงาน Made in USA นะครับ Made in USA นะครับจะมีหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับมีหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็จะมีหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับมีหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ ซิมสันครับ ตัวนี้จะมีหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับซิมสัน ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ นี่ครับป้ายคอนะครับ ปี 2015 นะครับปี 2015 ปี 2015 นะครับ มีแต่หน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับตัวต่อไปเป็น Aerosmith นะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับนี่ครับป้ายคอนะครับ ตัวนี้ก็ Made in India นะครับ Made in India นะครับ Made in India นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ปี 2015 นะครับปี 2015นี่นะครับปี 2015 ตัวนี้ก็จะมีหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับมีหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นป๊อปอายนะครับเป็นป๊อปอายตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2015 นะครับปี 2015 นะครับ ปี 2015 นะครับเป็นป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอนะครับตัวนี้นะครับป้ายปั๊มคอ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายสกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้จะสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สกรีนหน้าหลังครับปี 2015 นะครับ เราจะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เราจะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ และทุกตัวก็จะเปิดจากกระสอบนะครับ ทุกตัวก็จะเปิดจากกระสอบนะครับ ทุกตัวก็จะเปิดจากกระสอบนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานนะครับ ขอบคุณนะครับอันนี้ติดตามได้ทางหน้าเฟซก็ได้นะครับ หน้าเฟซนะครับ เราจะไลฟ์สดตอน 11 โมงนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานนะครับ สวัสดีครับ